สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน คลิปนี้เฉลิมชาติก็จะมานำเสนอของ เลข เด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างของอาจารย์นันนะครับก็ปล่อยต่องวดเลยนะครับ ของอาจารย์นันเมื่อกี้ก็เข้านะครับก็ถือว่า แม่นมากนะครับของอาจารย์นันเขาจะเป็น เลขเก่งล่างนะครับ ของอาจารย์นันนะครับเด่นล่างนะครับ ท่านก็ให้มาที่268นะครับอนันเนาะเด่นล่างนะครับ เน้นไปที่2กับ8นะครับก็มาที่2เนาะเข้ามาที่2แม่นครับอาจารย์นัน ก็เข้ามาแล้วนะครับ2งวดเนาะจากเอาลงเวทีมา2งวด เฉลิมชาติก็เอามาเก็บไป1งวดก็เป็น3งวดเนาะทั้งหมด3งวดเลขเด่นของอาจารย์นันนี่แม่นมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเลข2ตัวล่างนะครับก็ ดูข้อมูลของอาจารย์นันได้นะครับ ก็ไปดู ของอันอื่นก่อนนะครับก็คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นชุดสรุปเนาะเป็นเลขสรุป ค่อนข้างจะแม่นนะครับเฉลิมชาติก็สรุปต่องวดมาเนาะได้2งวดติดแล้วนะครับ สรุปงวด ที่ออก044นะครับ32เนาะก็ได้ที่2นะครับตัวเดียวเลยนะครับบนล่างเนาะ ตัวเดียวบนล่างแต่จับคู่ให้ไม่ถูกนะครับจับคู่ให้ไม่ถูก แต่เลขออกกำลังกายนี่แม่นมากนะครับเพื่อนๆอย่าหนีนะครับอย่าหนีตัวนี้เนาะเลขออกกำลังกาย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบออกกำลังกายนะครับก็ คงจะไม่ขาดทุนเนาะคงน่าจะมีกำไรกันนะครับ และมีอีกสูตรนึงนะครับสูตรพระเอกของเฉลิมชาตินะครับ สูตรพระเอกเราจะเอายังไงดีครับเพื่อนๆงวดก่อนนั้นก็เข้าล่างเนาะ มาที่ล่างเป็นสูตรบนล่างนะครับเป็นสูตรบนล่าง บนล่างนะครับแต่เฉลิมชาติให้เก่งบนเนาะเข้ามาบนบ่อย แต่งวดที่ผ่านมาเมื่อวันที่16นะครับเขาไปเข้าที่ล่างนะครับ มางวดวันที่1เดือน11ก็ ไม่เข้าเนาะหลุด เลขก็หลุดไปนะครับ เราจะเอายังไงดีครับหรือว่าเราจะเอามาลงอีกสักงวดเนาะตามดูเพราะว่าเลขพระเอกนี่สูตรพระเอกนี่หลุดยากนะครับถือว่าหลุดยาก แต่งวดนี้หลุดไปแล้วเนาะหลุดไปแล้วงวดหน้าอาจจะไม่หลุดนะครับ เพราะปกติเขาก็จะเดินมาแบบนี้เนาะถ้าได้หลุดแล้วเขาก็จะอีก เดินอีกยาวนานเลยกว่าจะหลุดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติก็จะเอามาลงไว้เลยเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ เพื่อนๆท่านใดที่ยังตามเนาะยังตาม สูตรพระเอกนะครับ ก็2ตัวมา1ตัวบนล่างนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่น้อยตัวเนาะน้อยตัวก็เอามาเป็นแนวทางได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนคลิปนี้เฉลิมชาติก็จะพามา ดู เลขของอาจารย์นันนะครับ ว่าอาจารย์นันเขาให้มาตัวไหนเด่นตัวไหนนะครับเพราะว่าคลิปนี้อาจารย์นันก็ปล่อยมาก่อนเนาะปล่อยตัวเด่นนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูเลขอาจารย์นันกันนะครับ อนันนะครับ อนันนะครับ เด่นล่างนะครับ อนันเด่นล่างอย่างเดียวนะครับเป็นเลขเด่นล่างอย่างเดียว ดูว่างวดนี้อาจารย์นันจะให้มากี่ตัวนะครับ ว่าจะเด่นกี่ตัวนะครับ เพราะว่าอาจารย์นันก็บอกแล้วนะว่าบางครั้งก็จะได้3ตัวเนาะ เดี๋ยวเฉลิมชาติหาดูก่อนนะครับเพราะว่าอาจารย์นันส่งมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเฉลิมชาติจะแคปหน้าจอออกมาก่อนนะครับ โอ้งวดนี้อาจารย์นั้นได้มา3ตัวแล้วครับเลข3ตัวแล้วเนาะ เด่นล่างนะครับอาจารย์นั้นเขาก็ให้มาแล้วนะครับ เป็น เลขที่3ตัวเนาะ เฉลิมชาติก็แคปไว้แล้วเนาะวันที่16นะครับวันที่16เดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2567นะครับ เด่นล่างนะครับ831นะครับ ของอาจารย์นัน831นะครับ เด่นล่างอย่างเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยว งวดนี้เฉลิมชาติ ได้คุยกับอาจารย์นันแล้วว่าอาจารย์นันเน้นให้หรือเปล่า อย่างของงวดนี้นะครับอาจารย์นันก็ให้มา3ตัวเหมือนกันแล้วก็เน้นให้นะครับเน้นที่2กับ8เนาะ แต่งวดนี้นะครับงวดวันที่นะครับวันที่16นะครับ ทับ11นะครับ67งวดวันที่16ทับงวดวันที่16นะครับ อาจารย์นันไม่เน้นให้เนาะงวดนี้ไม่เน้นให้ยังไม่เน้นนะครับเพราะกำลังเลขทั้ง3ตัวนี่เท่ากันหมดเนาะ ก็คือต้องรออีกหน่อยนะครับรออีกหน่อยว่าอาจารย์นันก็ จะค่อยเน้นมาให้นะครับ คือตอนนี้ยังไม่เน้นเนาะยังไม่เน้นให้ ก็เราก็ดูเนาะเราก็ดูในนี้นะครับว่าเราจะดึง รัฐบาลนะครับจะดึงลอตเตอรี่เนาะจะดึงลอตเตอรี่ก็อย่าลืมนะครับว่าต้องมี831ติดนะครับ เฉลิมชาติก็จะไปทำสูตรพระเอกนะครับสูตรพระเอก สูตรนี้นะครับ เราจะเอามาลงคู่กับของอาจารย์นันเลยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็เพิ่งหลุดเนาะเพิ่งหลุด เลขสูตรพระเอกนะครับเพิ่งหลุดนะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลยครับ จะได้เอาไปให้เพื่อนๆไว้พิจารณาเนาะเพื่อนๆบางท่านยังตามสูตรพระเอกอยู่นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ตามเลขอาจารย์นันก็ ต้องติดไว้นะครับ831นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสูตรพระเอกกันนะครับ ของอาจารย์นั้นก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ สูตรเด่นนะครับเฉลิมชาติก็จะลงไว้เลยเนาะ สูตรเด่นบนล่างนะครับ สูตรเด่นบนล่างนะครับเราก็จะมาทำกันเนาะ ก็เขาเพิ่งหลุดนะครับก็เดินมาหลายงวดเนาะเดินมาหลายงวดก็เพิ่งมาหลุดนะครับ งวดก่อนก็เข้าเลขล่าง มางวดวันที่1เดือน11นะครับเขาก็ได้หลุดเนาะ6กับ1นะครับเฉลิมชาติก็หมายมั่นปั้นมือที่6เนาะ แต่เขาไม่มานะครับ เพื่อนๆเฉลิมชาติจะวางสูตรไว้บนนี้เลยเนาะเพื่อนๆก็เข้าไปดูนะครับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาก่อนแล้วก็เข้าไปดูนะครับ บวกนะครับ หลัก10ล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกคงที่นะครับ เท่ากับนะครับ3บวก2นะครับเป็น5 5บวก6เป็น11นะครับเราเอาแต่หลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยก็คือ1นะครับ ได้1นะครับ เอา1บวกเลขคงที่ครับคือบวก5นะครับ บวก5คงที่นะครับ1บวก5ได้6นะครับ ก็เท่ากับว่า เลขวันนี้ก็ได้เลขตัวเดิมอีกนะครับ เด่นนะครับเด่นบนล่างเนาะ วันที่นะครับ เดือน11หรือเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2567นะครับ ได้เด่นที่1นะครับ1กับ6เนาะ1กับ6เนาะ1กับ6นะครับ ได้ตัวเดิมนะครับถือว่าเลขออกมาได้ตัวเดิมนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับเพื่อนๆ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วครับเลขเนาะเลขสูตรพระเอก สูตรพระเอกกับสูตรอาจารย์นันนะครับก็ได้ออกมาแล้วนะครับงวดนี้ งวดประจำวันที่16เดือน11นะครับ ถ้าเราเอาสูตรพระเอกดึงมาก็จะมองไปที่1เนาะเพราะชนกัน ถ้ามาล่างนะครับถ้ามาล่างแต่ถ้าเข้ามาบนก็อีกเรื่องนึงเนาะ แต่ เลขของอาจารย์นันเดี๋ยวเราจะรออาจารย์นันก่อนนะครับว่า เดี๋ยวจะคุยกับอาจารย์นันอีกหนึ่งครั้งเนาะว่าจะให้เน้นไปที่ตัวไหนนะครับตัวเน้นเนาะ เดี๋ยวเราเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ แต่ที่คุยกับ อาจารย์นันแล้วอาจารย์นันยังไม่เน้นให้นะครับเพราะว่าท่านบอกว่าทั้ง3ตัวนี่คะแนนของเข้ามาเท่ากันเนาะมาเท่ากัน ท่านก็เลยยังไม่เน้นให้ แต่ก็รีบเอามาต่องวดนะครับ เพื่อพี่น้องเนาะเพื่อเพื่อนๆนะครับจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ อาจารย์นันก็ให้มาต่องวดเลยนะครับ สูตรพระเอกก็ใครตามอยู่ก็เอาไปพิจารณาได้นะครับสูตรพระเอก ส่วน เลขจับคู่ของอาจารย์นันนะครับแล้วก็เลข ตัวนี้นะครับก็ต้องรอหน่อยเนาะเพราะต้องการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลทั้งหมด แล้วเอามาวิเคราะห์นะครับเพื่อจะ หาตัวเด่นเนาะหาตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ถ้าออกมาอย่างนี้ได้ทุกงวดก็ดีนะครับไม่ว่าจะติดบนติดล่างแต่เป็นเลขตัวเดียวอย่างนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเพื่อนๆท่านเพื่อนๆท่านใดที่รอเลขตัวนี้นะครับที่สรุปเนาะเป็นเลขสรุปนะครับ ก็ต้องรอหน่อยเนาะ เพราะต้องรอลงคลิปทุกคลิปให้หมดแล้วก็มาสรุปเลขอีก เพื่อจะจับตัวเด่นนะครับแล้วก็ต้องรออาจารย์นั้นวางชุดใหญ่มาเนาะวางชุดใหญ่แล้วก็ตัดเน้นนะครับ อันนี้งวดเก่าของอาจารย์นั้นนะครับงวดเก่าของอาจารย์นั้น ก็ตามได้นะครับเลขอาจารย์นั้นนี่เป็นเด่นล่างเนาะเพื่อนๆเลขอาจารย์นั้นเป็นเด่นล่างอย่างเดียวนะครับ ถือว่าเก่งมากนะครับอาจารย์นั้นเป็นเลขตัวเด่นเนาะ ให้3ตัวมาเน้นไว้ที่2ตัวนี่ถือว่าเก่งมากนะครับมาตัวนึงเนาะ ถือว่ามาตัวนึงเก่งมากๆนะครับ เฉลิมชาติไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เฉลิมชาติก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ